ไงคะฉันเจนนี่และฉันอายุสิบห้าการนอนค้างบ้านแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตเราได้หรือเปล่า <laughs> มาดูกัน ถ้าคุณชอบช่องไดอารี่ส่วนตัวก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เลยนะคะพ่อแม่ของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์พวกท่านเข้มงวดมากและชอบควบคุมทุกอย่างโดยเฉพาะชีวิตของฉันพ่อแม่ตัดสินใจทุกอย่างให้ฉันควรกินอะไรแต่งตัวแบบไหนและฉันควรชอบอะไรพวกท่านไม่ยอมให้ฉันแต่งหน้าและฉันใช้มือถือได้ในเวลาที่จำกัดและเข้มงวดด้วยแน่นอนว่าฉันไม่ชอบแต่ว่าฉันก็ต้องทำทุกอย่างตามที่พวกท่านบอกทำไมน่ะเหรอก็เอมม่าเพื่อนฉันบอกว่าฉันขี้ขลาดอันที่จริงฉันก็แค่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ใจเธอน่ะไม่ล้างมือก่อนจะกินแอปเปิลลูกนั้นด้วยซ้ำไปรู้ไหมว่ามันมีแบคทีเรียอยู่มากขนาดไหนแค่นี้มันสารานุกรมความกลัวเดินได้ชัดๆใช้ชีวิตให้คุ้มหน่อยสิเธอเธอก็พูดง่ายสิเอมม่าเป็นคนตลกและป๊อปด้วยเธอยังมีแฟนอีกต่างหากชื่อมาร์คนั่นไงกอดกันกลมเชียวฉันตกหลุมรักเดเวนมาตั้งแต่ฉันประถมแต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามจะพูดกับเขาฉันจะโลกแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องไงเจนขอยืมดินสอหน่อยได้ไหมอ่าเจนจะยืมดินสอให้เออเหรอได้ได้โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพูดอะไรเนี่ยโอ๊ยเขาต้องคิดว่าฉันเป็นบ้าแน่เลยอ่ะวันหนึ่งพ่อแม่บอกว่าพวกท่านได้รับเชิญไปประชุมงานทางวิทยาศาสตร์ในเมืองข้างๆพวกท่านอยากให้ฉันอยู่บ้านตลอดช่วงสุดสัปดาห์นี้ เจนลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเชื่อใจลูกได้ใช่ไหมเอิมค่ะพ่อหนูทำได้ค่ะพวกท่านเขียนกฎเอาไว้เป็นแถวฉันไปไหนไม่ได้หรือว่าชวนใครมาก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าบ้านเรามีผลงานจัดแสดงที่แตกหักง่ายเต็มบ้านและฉันต้องดูแลสมบัติล้ำค่าที่สุดของพ่อฉันด้วยเจ้านกแก้วชื่อว่าปรินซ์เจ้านกแก้วช่างจ้อนี่ฉลาดเป็นกรดแล้วก็ได้รางวัลมากมายบางทีฉันรู้สึกเหมือนพ่อรักเจ้าปรินซ์มากกว่าฉันซะอีกอะมาม่าคนเก่งของพ่อพูดอะไรหน่อยสิสายฟ้ารถกว่าอุณหภูมิของพื้นผิวดวงอาทิตย์ห้าเท่าเก่งมากเลยเจ้าปรินซ์ไม่นานพ่อกับแม่ก็ไปและเย้บ้านนี้เป็นของฉันคนเดียวแต่ว่าฉันดีใจได้ไม่นานเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบก้อนใหญ่ซึ่งฉันกังวลไปหมดฉันใช้เวลาทั้งวันวิ่งวุ่นไปทั่วบ้านเช็คดูว่าทุกอย่างโอเคไหมโอเคไฟปิดแล้วแล้วประตูแล้วหน้าต่างปิดสนิททุกอย่างเรียบร้อยจากนั้นฉันก็ไปเช็คดูของตั้งโชว์ของพ่อแม่ว่ามันโอเคไหมและเจ้าปรินซ์สบายดีหรือเปล่าโอเคเจ้านกช่างจ้อชอบความสนใจปรินซ์อยากให้แปรงขนให้หน่อยรอแป๊บนะตกเย็นปุ๊บฉันก็หมดแรงพอฟ้ามืดแล้วทั้งบ้านก็ดูน่าขนลุกเพราะว่าฉันไม่เคยอยู่บ้านคนเดียวมาก่อนลมแรงโหยหวนอยู่ข้างนอกเงามืดขนลุกคืบคลานเข้ามาตามกำแพงกิ่งไม้ขูดขีดกับหน้าต่างโอ้ยแม่เจ้าฉันเปิดทีวีแบบสั่นเทาเปลี่ยนช่องแล้วก็ไปเจอรายงานข่าวพอดี ผู้ประกาศข่าวพูดอย่างกังวลว่า ตอนนี้มีคนร้ายแหกคุกออกมาจากเรือนจำท้องถิ่นลอยนวลอยู่ และมีแนวโน้มว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองแห่งนี้ด้วยแหละค่ะ โอ้ไม่นะ นี่คือรูปของคนร้ายครับ ระวังตัว และหากเจอคนน่าสงสัยให้แจ้งตำรวจนะครับ คุณนึกภาพออกไหม มีคนร้ายในเมืองและฉันต้องอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันหนาวไปทั้งตัวเลยอะจากนั้นลมก็กระโชกแรง หน้าต่างสั่นเทา ทีวีก็เริ่มส่งเสียงซ่าๆออกมา จากนั้นไฟทั้งบ้านก็ดับลงเฉยเลย ทั้งบ้านตกอยู่ในความมืด ฉันร้องด้วยความตกใจออกมา เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันตั้งสติเอาไว้แล้วก็โทรหาเพื่อนบ้าน พวกเขาบอกว่าย่านแถวนี้ไฟดับหมดเลยเพราะว่าสภาพอากาศ ให้มันได้แบบนี้สิ อยู่คนเดียวในความมืดมันน่ากลัวนะ เรื่องผีทุกเรื่องมันก็เริ่มแบบนี้ ดังนั้นฉันชวนให้เธอมาบ้าน เพื่อนฉันก็ยินดีมาหา หวังว่าพ่อแม่จะไม่รู้เรื่องนี้นะ เพราะว่าพวกท่านห้ามเอาไว้ด้วยสิ ไม่นานนัก เอมม่าก็มาถึงที่บ้านฉัน เธอเอาป๊อปคอร์นพร้อมกับบอร์ดเกมติดตัวมาด้วย แล้วผลัดกันเล่าเรื่องสยองขวัญได้นะ หยุดเล่นพิเรนทร์เถอะนะอุ๊ยจริงด้วย ลืมไปว่าเธอเป็นพวกขี้กลัวน่ะ <laughs> รู้ไหมฉันรู้สึกเหมือนกับมีคนตามมาระหว่างเดินเลยอะอะไรเนี่ย นั่นมันน่าขนลุกนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปล็อกประตูเลย จากนั้นเราก็จุดเทียนแล้วก็นั่งอยู่บนพื้นเริ่มกินป๊อปคอร์นกัน ฉันเล่าเรื่องคนร้ายแหกคุกให้เอมม่าฟัง โอ้โห นึกว่าเมืองเราจะไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นซะอีกนะเนี่ย ในตอนนั้นเองเราก็ได้ยินเสียงกุกกักแปลกๆมาจากหลังบ้าน ก็เลยเกรงขึ้นมากัน เราไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วก็เดินออกไปก่อกลุ่มกันด้วยความกลัว แล้วเราก็เห็นชายที่อยู่หลังต้นไม้ ฉันส่งเสียงกรี๊ดเลย แต่แล้วมาร์คแฟนของแอมม่าก็กระโดดออกมา นายทำให้เรากลัวนะตาบ้า มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ปรากฏว่าเขาเห็นแฟนตัวเองเดินออกไปไหนก็ไม่รู้กลางดึกก็เลยตัดสินใจตามเธอมา จัดปาร์ตี้ชุดนอนกันเหรอ ขอจอยด้วยได้มา ฉันปฏิเสธในทันทีเลย แต่เอมม่าก็มองฉันด้วยสายตาออดอ้อนกลมโตนะให้เขาอยู่ด้วยเถอะนะ เราสามคนจะได้ไม่ต้องกลัวไง เฮ้ย เพื่อนฉันนี่รู้ดีจริงๆว่าต้องพูดโน้มน้าวฉันยังไงถึงจะได้ผล ฉันยอมให้ในทันที แต่ว่าอย่าจับอะไรเชียวนะ ฉันไปเช็คปรินซ์แล้วก็เอาถุงนอนมาวางไว้ที่ห้องนั่งเล่น จากนั้นไฟก็สว่างขึ้นทั่วบ้าน และทีวีก็เปิดขึ้นด้วยความดังสูงสุด ฉันกรีดร้องด้วยความตกใจอีกครั้ง เฮ้ยเอมม่าเธอกลัวเงาตัวเองด้วยไหมอะเพราะว่าไฟบ้านกลับมาแล้ว เอมม่ากับมาร์คก็เลยกลับบ้านกัน แต่ฉันพูดให้พวกเขาอยู่ต่อ เพราะยังไงอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ทั้งคู่ตกลง แล้วฉันก็เข้าไปนอนในถุงนอน แล้วก็หลับในทันที วันนี้มันยาวนานมาก ฉันตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงแปลกๆ ได้ยินเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะ อืม เอมม่ากับมาร์คก็มาอยู่ในห้องด้วย แปลกจังเลย เสียงดังมาจากหลังบ้าน ฉันเดินออกไปแล้วก็พูดไม่ออก มีคนมาจัดปาร์ตี้ในบ้านฉัน นี่มันวิบัติใหญ่แล้วอ่ะพ่อแม่ฉันต้องพ่นไฟใส่แน่ถ้าเกิดรู้เรื่องนี้เข้า ฉันไปหาเอมม่าในฝูงชนแล้วก็สั่งให้อธิบายมาด่วน ปรากฏว่าหลังจากที่ฉันหลับ พวกเขาก็เบื่อ ก็เลยชวนเพื่อนร่วมห้องของเรามานิดหน่อย จะบ้าเรื่องไงอ่ะ พวกเขาต้องกลับด่วนเลยนะรู้มะนี่เธอจ๋าอย่าทำตัวน่าเบื่อสิ ทุกคนกำลังสนุกกันนะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย และดูสิว่าใครมา เพื่อนฉันส่งยิ้มร้ายให้ แล้วก็ชี้ไปที่เดเวน โห เขามาด้วยเหรอ นี่เป็นโอกาสที่ทำให้ฉันได้คุยกับเขาสักที ฉันตกลงว่าจะไม่ไล่ทุกคนกลับบ้านไปเดี๋ยวนั้น แต่ไม่นานนัก ฉันก็เสียใจที่ทำแบบนั้น เพราะแขกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่หยุด ไม่นานทุกคนก็เข้ามาในบ้าน ฉันไม่ได้พักเลยแม้แต่วินาทีเดียวอ่ะ ฉันวิ่งไปมาแล้วคอยเช็คว่าไม่มีใครทำอะไรแตกหรือว่าเลอะเทอะ เฮ้ย นั่นมันแจกันห้าร้อยปีเลยนะ อย่าเอาหมากฝรั่งไปทิ้งแบบนั้น หยุดโดดที่เตียงพ่อแม่ฉันได้แล้วนะ ใครปล่อยให้หมาจรจัดมาว่ายในสระน้ำเนี่ย ฉันกำลังจะเป็นบ้าแล้วล่ะค่ะ ปาร์ตี้นี้กลายเป็นความโกลาหล พวกแขกทั้งเสียงดังแล้วก็เลอะเทอะ พ่อแม่ต้องกักบริเวณฉันปีหนึ่งแน่นอน ระวังหน่อยสิ เฮ้ย พวกเขาไม่สนใจฉัน เรื่องที่น่าหงุดหงิดคือเดอะเวนไปจีบผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ไม่สนใจฉันด้วยซ้ำไป ฉันตัดสินใจจะพักสักหน่อยเข้าห้องครัวเพื่อจะหยิบน้ำอัดลม ในครัวฉันไปลื่นกับอะไรเหนียวๆและก็เกือบล้ม แต่ว่าแขนอันแข็งแกร่งของเดอะเวนก็คว้าฉันเอาไว้ ดีจังเลยอะเธอโอเคไหม ฉันละลายเหมือนไอติมแล้วอะฮะอ่าคืออไอติมมันละลายอะเพราะว่าไฟดับฉันก็เลยลื่นล้มอะฉันสามารถมองตาอันลุ่มลึกของเขาได้อีกนานเลย แต่ฉันก็ได้ยินเสียงเสียงพูดคุยคุ้นหู กรูปล่อยนกหน่อยจ้า โอ้ไม่นะ มีคนเจอปรินซ์แล้วอะฉันรีบขึ้นไปชั้นบนก็เจอกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งกำลังเปิดกรงมัน โห มันพูดได้ด้วย ปาร์ตี้เด็ดมากเจนส์พูดสิ ฉันวิ่งเข้าไปในห้อง แล้วเริ่มโบกไม้โบกมือไปมา อย่าไปยุ่งกับมันนะ นั่นนกของพ่อฉัน โอ้ยฉันไม่น่าพูดอะไรเลย พวกหนุ่มๆดูลังเล แล้วเจ้านกตัวแสบนั่นก็ใช้โอกาสออกมาจากกรง แล้วก็บินไปรอบบ้าน ปรินซ์ฉลาดที่สุดเลยละกรู ปาร์ตี้นั่นเด็ดมากเลยเจนกรู โอ้ไม่นะพ่อฉันต้องหัวใจวายแน่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนกแก้วของท่านน่ะ ฉันพยายามจับมัน แต่เรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ ปรินซ์บินออกไปข้างนอกแล้ว เวรกรรมฉันตายแน่ น้ำตาฉันคลอเบ้าเลย แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยมาก็หายไปไหนก็ไม่รู้ การมาค้างบ้านครั้งนี้ไม่เป็นไปตามแผน แล้วก็เกินความควบคุมไปหมด แต่แล้วเดเวนก็อาสามาช่วยฉันเอาไว้ สู้ๆนะเจน พวกเราเอานกของเธอกลับใส่กรงกันได้แน่ไปกันเถอะ เขาจับมือฉัน แล้วเราก็วิ่งออกไปกัน ฉันเห็นหางสีสดใสของปรินซ์อยู่ข้างหน้าก็เลยวิ่งตามไป กรูคืนนี้เหมาะกับการเดินเล่นมากเลย <laughs> กลับมาเลยนะไอ้เจ้าหน้าขน เอ้ยเดี๋ยวจับปิ้งซะเลยเนี่ยเราไล่ตามมันไม่หยุดเดเวนต้องปีนต้นไม้เลยค่ะและฉันก็ล้มไปในแอ่งน้ำแต่ทุกอย่างก็สูญเปล่าในที่สุดเราก็มองไม่เห็นเจ้าปรินซ์แล้วฉันยอมแพ้แล้วก็นั่งสลดอยู่ตรงทางเดินมันจบแล้วล่ะร่าเริงหน่อยไม่ถึงกับโลกแตกหรอกนะโธ่นายไม่เข้าใจหรอกฉันเล่าเรื่องความสัมพันธ์กับพ่อแม่และพวกท่านเข้มงวดและชอบสั่งฉันมากขนาดไหนให้ฟังพ่อกับแม่ควบคุมฉันทุกก้าวและสุดสัปดาห์นี้คือโอกาสให้ฉันพิสูจน์ว่าพวกท่านไว้ใจฉันได้แท้ๆเลยอะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆเท่านั้นเองเดเวนหายใจอย่างเห็นใจแล้วก็โอบไหล่ฉันฉันมองตาเขาแล้วก็เกือบจะจ้องมองอีกแล้วเจนฉันเข้าใจนะพ่อแม่ฉันก็เหมือนกันพวกท่านอยากจะตัดสินใจให้ฉันทุกอย่างฉันรู้พวกท่านเป็นห่วงแต่ฉันก็ยังลุกขึ้นสู้ตอนที่พวกท่านบอกว่าฉันต้องชอบอะไรหรือว่าต้องคิดอะไรเธอน่าจะลองดูนะไม่อย่างนั้นแล้วก็สักวันหนึ่งเธอก็จะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกเพื่อนให้ตัวเองโอ้ ว้าวเดเวนเนี่ยนอกจากจะหล่อแล้วก็ยังฉลาดแล้วก็น่าสนใจมากๆฉันรู้สึกเหมือนกับหลงเขาหัวปักหัวปั๊มอีกครั้งเลยแต่ว่าฉันจะกล้าสารภาพรักกับเขาหรือเปล่านะพวกเราต่างเงียบกันไปแล้วเราก็เริ่มโน้มตัวเข้าหากันแต่วินาทีต้องมนนั้นก็พังเพราะว่าเสียงของเจ้าปรินซ์ไม่นะปรินซ์หลงทางแล้วเดเวนกับฉันมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจเขาบอกว่าเสียงมันดังมาจากซอยมืดๆตรงหน้าเราเราวิ่งเข้าไปหาและเราก็เจอกับอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันเข่าอ่อนมีพวกคนไร้บ้านกำลังทอดอะไรสักอย่างบนกองไฟแล้วก็เลียปากแผลบๆไม่นะเป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าเป็นคราวอื่นแล้วก็ฉันคงจะตัวแนบกำแพงแล้วก็ร้องไห้โฮไปแล้วแต่คำพูดของเดเวนเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันมากจนฉันตัดสินใจจะเลิกทำตัวขี้ขลาดฉันมองคนพวกนั้นคืนนี้ฉันสวยที่สุดในชีวิตเลยนะฉันวิ่งจนขาแทบแตกเพื่อหานกแก้วแต่พวกคุณกลับจับมันทำมื้อเย็นเนี่ยนะอย่าคิดว่าจะรอดเลยพวกเขามองหน้ากันดูหวาดกลัวแล้วพวกเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นพวกเขาแค่ทอดฮอทดอกกินกันเฉยๆอ้าวฉันมองดูดีๆแล้วก็เห็นว่าจริงอะ แล้วฉันก็รู้สึกว่ามีอะไรมาเกาะไหล่ฉันหันหน้าไปก็เจอกับเจ้าปรินซ์มันไถแก้มฉันเบาๆด้วยจะงอยปากด้วยปรินซ์รักเจนจะกลับบ้านแล้วกรูเอ้ยทำเอาเราเป็นห่วงแทบตายฉันขอโทษคุณพวกนั้นแล้วก็กลับบ้านพร้อมกับเดเวนและก็ปรินซ์ ไม่อยากรู้ว่าเธอกล้าทำแบบนั้นด้วยแบบนั้นเลยฉันชอบนะฉันยิ้มอายๆให้ทุกอย่างไปได้สวยค่ะฉันจับเจ้าปรินซ์ใส่กรงแล้วก็ตัดสินใจสนุกสักหน่อยแต่แล้วฉันก็ได้ข้อความจากพ่อเพราะว่าลมแรงต้นไม้ก็เลยล้มบนถนนแล้วก็ขวางทางพวกท่านก็เลยจะกลับบ้านมาอะไรนะปาร์ตี้กำลังสุดเหวี่ยงเลยนะฉันยืนบนโซฟาเพื่อให้ทุกคนเห็นแล้วก็ตะโกนว่าอยากได้คนช่วยทำความสะอาดหน่อยเพราะว่าพ่อแม่จะกลับมาแล้วเอิมดนตรีเริ่มดับในทันทีแล้วเพื่อนๆทุกคนก็เผ่นกันหมดเลยเยี่ยมเยี่ยมมากเลยแต่เพื่อนสนิทฉันยังอยู่เอมม่ามาร์คและหุยเดเวนด้วยอะไม่ต้องห่วงนะยายหนูเราจะช่วยเก็บกวาดเองเราคุยกันระหว่างเก็บขยะและทำความสะอาดเอาจริงๆนะบ้านดูสะอาดมากกว่าก่อนจะเริ่มปาร์ตี้ซะอีกอะ ตอนที่พวกเรากำลังช้อนถุงมันฝรั่งถุงสุดท้ายออกจากสระจู่ๆไฟก็ดับลงอีกครั้งหนึ่ง ได้เวลาพวกเขากลับแล้ว แต่ว่าพวกหนุ่มๆอาสาลงไปชั้นใต้ดินเพื่อดูว่าเครื่องปั่นไฟใช้ได้ไหม เอมม่าลงไปช่วยด้วย ส่วนฉันไปให้อาหารเจ้าปรินซ์ทันทีที่ฉันเปิดกรงของมันก็ได้ยินเสียงจากชั้นล่าง ฉันเอาเจ้านกวางไว้บนไหล่แล้วก็ลงไปเช็ค นี่ใครเหรอ ฉันสะดุ้งเลยตอนที่เห็นคนล็อกประตูชั้นใต้ดินทำให้เพื่อนๆของฉันออกมากันไม่ได้ ฉันเอาไฟฉายมือถือสาดใส่แล้วก็ต้องอึ้ง นั่นก็คือคนร้ายที่ฉันเห็นในข่าวนี่นะ โอ้ไม่นะ บ้านของเธอน่ะสวยดีนะ ถ้าเป็นวันก่อนแล้วก็ฉันคงตัวแข็งด้วยความกลัวไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันตั้งใจจะทำให้เขาเห็นว่าเขาเลือกที่จะมาบุกบ้านผิดหลังแล้วล่ะ ฉันตะโกนเสียงใสว่าจะไปแจ้งตำรวจ แล้วก็วิ่งไปยังห้องครัว คนร้ายวิ่งตามมาแต่แล้วเขาก็ลื่นบนแอ่งไอศกรีมที่ละลายจนล้ม เขาพยายามจะลุกขึ้นมา แต่ว่าเจ้าปรินซ์ไม่ยอมง่ายๆ เทวเทวระหว่างนั้นฉันก็โทรแจ้งตำรวจ วิ่งไปยังโถงทางเดิน แล้วก็ขังคนร้ายเอาไว้ในครัว แล้วจากนั้นก็ปล่อยเพื่อนฉันออกมาจากห้องใต้ดิน ไม่นานนักตำรวจก็มาถึง ใส่กุญแจคนร้ายแล้วก็รวบตัวเขาไป โห เจน เป็นเพราะว่าเธอเลยนะ ในที่สุดเพื่อนฉันก็กลับบ้าน และฉันก็รอพ่อแม่กลับมา ตอนพวกท่านกลับมา พวกท่านก็มองรอบบ้านอย่างสงสัย อืม ทุกอย่างดูโอเคนะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเราไม่อยู่ไหมเอืมไม่ค่ะ ก็แค่ตอนเย็นน่าเบื่อตามปกตินั่นแหละ โอ้ย เกือบไปแล้วอ่ะ ฉันเข้าไปนอน แล้วพ่อก็ไปเช็คเจ้านกแก้ว ตอนนั้นเองที่ความก็แตก ปรินซ์แฉฉันเฉยเลย กรูปาร์ตี้เจ๋งมากเจน ทำไมมันพูดงั้นล่ะ Oops ฉันต้องยอมรับว่ามีเพื่อนหลายคนมาที่บ้าน พ่อกับแม่ของฉันเสียสติกันเลยอ่ะ ถ้าเกิดพวกเขาทำอะไรในบ้านพังล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะ ถ้าแขกรื้อบ้านของเราเละล่ะ พวกท่านเอาแต่พูดว่าท่าท่าใส่ฉันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเดเวนพูดถูก ฉันต้องปกป้องอิสระของตัวเอง ไม่งั้นวันหนึ่งฉันคงได้เป็นแค่หุ่นเชิดของพ่อแม่ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีอะไรนี่ พ่อแม่ควบคุมหนูเกินไปแล้ว ลูกพูดงั้นได้ยังไง เราก็แค่เป็นห่วงลูกนะ กลับขึ้นห้องไปเลย เร็ว ลูกโดนกักบริเวณ เอ้ย ช่างมันเถอะ ฉันปิดประตูห้องเสียงดังปั้ง ในตอนเช้าพ่อแม่ก็ไม่เชื่อใจให้ฉันไปโรงเรียนเองแล้ว ก็เลยขับไปส่งฉันให้ถึงโรงเรียนเลย ฉันทนไม่ไหวแล้ว แต่นั่นก็ยังไม่แย่ที่สุด พวกท่านจะส่งฉันไปถึงห้องเลยด้วยอะแต่ว่าเมื่อพวกเราสามคนเข้าไป จากนั้นเหล่าเพื่อนร่วมชั้นก็เงียบ แล้วก็มองฉันเป็นสายตาเดียว จากนั้นก็เริ่มปรบมือให้ เอิมนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ปาร์ตี้เมื่อคืนสุดยอดเลยอะเธอเป็นตำนานโรงเรียนแล้วนะ จากนั้นตำรวจแล้วก็นักข่าวพร้อมกับกล้องก็เดินมาหาฉัน นี่คือสาวน้อยใจกล้าที่ช่วยเราจับคนร้ายคืนเรือนจำได้ครับ ได้ยินอย่างนั้นพ่อแม่ก็จ้องฉันช็อกๆแล้วเพื่อนร่วมชั้นก็ถามฉันอย่างตื่นเต้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันเห็นเอมม่ากับเดเวนอยู่ในกลุ่มคน พวกเธอขยิบตาให้ นั่นทำให้ฉันกล้าขึ้นมาเลยขอไม่หน่อยค่ะ ฉันให้สัมภาษณ์และตำรวจก็ให้รางวัลความกล้าหาญของฉัน จากนั้นทุกอย่างก็ซาลง พ่อกับแม่ก็ขอคุยกับฉัน ตอนนี้พวกท่านรู้ความจริงแล้ว ฉันจบเห่แน่เลย แต่ก็ต้องแปลกใจที่พวกท่านกอดฉันอย่างภูมิใจ ลูกมีความรับผิดชอบ กล้าหาญและฉลาดมากจริงๆ เจน เราน่าจะให้อิสระกับลูกมากกว่านี้ และไม่พยายามควบคุมลูกในทุกๆอย่าง เราภูมิใจในตัวลูกมากจริงๆเลยนะ แต่ว่าระวังเอาไว้ด้วยนะ โห ไม่นึกเลยว่าจะได้ยินพวกท่านพูดแบบเนี้ย ฉันเหมือนไม้ประดับที่กลัวทุกอย่าง ไม่แปลกใจที่มีคนมองไม่เห็นฉัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะค่ะ เมื่อกริ่งเข้าเรียนดังขึ้น ฉันเดินเข้าห้องเรียนแล้วก็ไปนั่งข้างเดอะเวน ตรงนี้ว่างหรือเปล่าอะ เอิมว่าง จริงๆแล้วสาวที่ฉันชอบเขาจะนั่งตรงเนี้ย ฉันรู้จักเธอไหมอะแทนที่จะตอบฉัน เดอะเวนกลับยิ้มชี้มาที่ฉัน ฉันตัดสินใจทำตัวกล้าๆไว้แล้วก็จูบเขา นี่เป็นเรื่องที่ฉันเปลี่ยนไปและกลายเป็นตัวเองที่ใจกล้ามากขึ้น และจะว่าไปแล้วพ่อแม่ฉันจะออกเมืองอีกรอบในสุดสัปดาห์หน้านี่เองนะคะ คิดว่าฉันควรจัดปาร์ตี้อีกรอบไหมอะ <laughs> กรูกดปุ่มไลค์เลยถ้าพวกคุณชอบปรินซ์